ส่องสามดาราสาวคว้าหัวใจหนุ่มนักบินจนถึงขั้นแต่งงาน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ช่วงนักบินหญิงขอบอกนะคะ เรื่องของแฟนนักบินก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ฮอตฮิตมาก หญิงเองอ่ะก็มีคนที่รู้จักหลายคนนะคะ มาถามว่าทำยังไงถึงจะมีแฟนเป็นนักบินหรือว่าแนะนำนักบินโสดๆให้หน่อยคือจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องยากนะคะ เพราะว่านักบินเองอ่ะก็เหมือนกับคนอาชีพอื่นๆนะคะ ที่จะมีความชอบมีสเปคที่ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้หญิงก็เลยจะมีตัวอย่างดาราสาวสามคนค่ะ ที่คว้าหัวใจหนุ่มนักบินจนถึงขั้นแต่งงานมาเล่าสู่กันฟัง ดาราสาวคนที่หนึ่งค่ะ เธอคนนี้นะคะเป็นนางเอกในยุค เก้าสิบ นะคะ ยุคเดียวกับหญิงเอง เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเป็นคนรุ่นเดียวกันกับหญิงนะคะ ก็คืออายุ สามสิบ เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะรู้จักเธอนะคะ นางเอกคนนี้คือคุณเมี่ยงอติมานะคะ คุณเมี่ยงเนี่ยปัจจุบันได้ผันตัวไปเป็นพนักงานต้อนรับเป็นเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตสของการบินไทยมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ เรื่องราวของความรักของคุณเมี่ยงนะคะ กับสามีเนี่ยเริ่มต้นมาประมาณ สิบ ปีเลยนะคะ ที่ทั้งสองคนเนี่ยได้รู้จักกันค่ะ แล้วก็คบหาเป็นแฟนกันยาวนานถึง เจ็ด ปีก่อนจะแต่งงานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีลูกสาวน่ารักมากๆเลย หนึ่งคนนะคะคุณเมี่ยงเป็นแอร์โฮสเตสของการบินไทยนะคะ สังกัดสายการบินแต่ว่าสามีของคุณเมี่ยงนะคะ เป็นนักบินของกองทัพอากาศนะคะ มาต่อกันที่ดาราคนที่สองนะคะ เธอคนนี้เป็นทั้งนางแบบแล้วก็นักแสดงเลยนะคะ นั่นก็คือคุณสามาริสาอานิต้าหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าแอนนิต้านะคะ จากที่หญิงได้ไปสืบเสาะหาข่าวมานะคะ เพราะว่าคุณสาเนี่ยรู้จักกับสามีนะคะ ผ่านการแนะนำของเพื่อนค่ะ คบหาดูใจกันประมาณครึ่งปีนะคะ แล้วก็แต่งงานกันในที่สุดนะคะ และสุดท้ายค่ะ ดาราสาวคนที่สามของคลิปนี้นะคะ ก็คือเธอคนนี้ค่ะ หญิงเองอ่ะก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าเธอได้ผันตัวจากการเป็นนางแบบเนี่ยไปเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตสมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวความรักของเธอค่ะ ก็ได้พบรักกับนักบินในสายการบินเดียวกันนั่นเองนะคะ นางแบบคนนี้ก็คือมิลาTheFaceรุ่นที่หนึ่งนะคะ จากเรื่องราวความรักของดาราสาวทั้งสามคนนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเส้นทางในการพบรักกับหนุ่มนักบินเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วดาราสาวทั้งสามคนก็จะมีบุคลิกอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่หญิงนำมาแชร์กันในวันนี้ถ้าหากว่าใครฟังแล้วมีอะไรอยากแชร์ต่อหรือว่ามีอะไรอยากจะให้หญิงแชร์ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ